สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดภาพพื้นหลังภายใน ห้า วินาที ไปดูกันเลยครับทำยังไง อ่าครับผม สำหรับขั้นตอนในการตัดภาพพื้นหลังออกนะครับผมมีอยู่สองวิธีด้วยกันคือเข้าทางเว็บไซต์และเข้าทางแอปนะครับ อ่าขั้นตอน ขั้นตอนแรกผมจะมาบอกการเข้า ทางเว็บไซต์ก่อนนะครับผมโดยการกดที่ Google Chrome นะครับผม ให้พิมพ์คำว่า remove remove dot bg นะครับผมกดเข้าไปเลยครับผม พอมาถึงหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า Upload Image นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย ไปเลือกรูปที่จะตัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวอย่างรูปมาสักหนึ่งรูปนะครับเพื่อจะทำการตัดให้ดูนะครับ อ่าเป็นรูปนี้นะครับผม ระบบก็จะทำการอัปโหลดและตัดภาพโดยอัตโนมัตินะครับผม อ่าครับผม อ่าครับผมเรียบร้อยแล้วครับตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วเรา แล้วเราก็กดไปที่ ดาวน์โหลดเลยครับผมกดเข้าไปเลย ระบบก็จะทำการบันทึกลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ อ่าครับผมสำหรับวิธีที่สองคือเข้าทางแอปพลิเคชันนะครับ Play Store นะครับให้กดคำว่า remove dot bg นะครับผม remove dot bg นะครับ นี่นะครับหน้าแอปพลิเคชันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับอันแรกเนี่ยครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปเลย หน้าแอปพลิเคชันก็จะเป็นลักษณะเดียวกับเว็บไซต์เลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบแอปพลิเคชันนะครับ อ้าวก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนในเว็บไซต์เลยก็คือกดไปที่ Upload Image นะครับ ผมกดเข้าไปเลย ไปเลือก รูปมาสักหนึ่งรูปนะครับ ผมมาลองดูว่า จะตัดได้ไหม ผมเลือกเป็น เป็นตุ๊กตาแล้วกันนะครับ ลองดู ระบบก็จะทำการ แก้ไขภาพเรียบร้อยแล้วครับ ตัดภาพ อ่าครับผม ให้กดไปที่ดาวน์โหลดเลยครับ ทำเหมือนเว็บไซต์เลย เราจะมาทดสอบรูปที่เรา ตัดภาพพื้นหลังเรียบร้อยแล้วครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ว่าใช้ได้จริงนะ เดี๋ยวผมจะเลือกภาพพื้นหลังก่อนสวยๆลองเข้าไปดูก่อนนะครับ โอเค เลือกหนึ่งรูปนะครับ นี่ครับผมตัดภาพพื้นหลังเรียบร้อยแล้วครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับผม ผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ เพื่อนๆ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนตัดภาพพื้นหลังภายใน ห้า วินาที ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง